ตรงนี้ก็ได้ ด้านนอกนี่เลยพัน
เปลี่ยนตัวครับสองคนเลยครับทางด้าน FC Power ครับ
แม่นจังเลยครับแม่ MC Power ครับทำอยู่ Power Buy กันหรือเปล่าครับ ก็ขอสักเครื่องหนึ่งนะ
ที่เตะนี่เป็นเพื่อนตักครับ
เอาเหรอครับ
อาร์มครับอาร์มเตะ
เครื่องไม่กี่บาทเองครับ เกือบ 20,000 ครับ เตะบอลแมตช์เดียวเสียตังค์เกือบ 20,000
จะโดดมาได้แล้วลูกนี้จะลุยไม่ผ่านครับหาเกมกลับมาดำเนินต่อครับตอนนี้
ยังไงเคลียร์ระวังกันนิดนึงครับโดนอุปกรณ์ไม่เป็นไรครับสปอตไลท์ scoreboard ไม่เป็นไรครับเราออกไปโดนรถกระบะกระจกหน้าแตกนี่เรารองได้เลยว่าหารหนึ่งลงตัวเลยครับ
ใช่ครับ
แล้วเคลียร์กันในระวังกันนะครับ
อ้าวแล้วฉลับลูกนี้
นี่ไง มันภาพไม่ดียังไงหรือเปล่าไอโบเนี่ย
ถ้าภาพไม่เรียกว่าไปกระทบใครก็ขอโทษด้วยแล้วกันครับ ไม่ได้เตะอัดข้างบนครับ
โอ้โห แม่นจริงๆครับ ก็ต้องบอกว่าตลอด4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจัดที่นี่ไม่เคยโดนสักครั้งครับ โอ้แล้วก็ครั้งนี้มาแล้วปั่นลูกนี้โอ้โหที่เกือบได้ด้วยครับเอ้าบอลออกไปแล้วครับ
จังหวะสุดท้ายครับเกือบได้ครับทางด้าน FC Power แล้วดูสวนกลับเพื่อตักคนเดียวเลยครับ ล็อกลูกนี้ไม่ผ่านครับ ตักกลับมาได้ เอาแล้วยังเป็นบอลของทางด้าน FC Power โอ้โหจังหวะนี้จับบอลไม่ดีเองครับ อาร์มกระดกต่อขึ้นหน้ามาสวยครับแหมจังหวะนี้จับบอลผ่านตัวเพื่อนตักโดนเตะทิ้งเลยครับ กระโดดขึ้นมาลูกนี้ไม่ผ่านครับโป่งทิ้งอีกทีหนึ่งตอนนี้เปลี่ยนเอาทางด้านเบิร์ดเนี่ยมาเล่นเป็นแบ็คขวาครับ ก็นี่จริงๆก็เป็นตัวจริงครับเบิร์ดครับวันนี้โดน drop เป็นสำรองก่อนครับก็อาจจะลองทีมครับทางด้าน SC Power แต่นี่ลองนี่ 4-0 แล้วครับ ฟีดเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้เอ้าปัดมาโอ้ยแล้วขาที่ต้องระวังครับเพื่อนตักมา จังหวะนี้ผู้รักษาประตูเราเข้าซองไปแล้วครับต้องระมัดระวังครับ เอาแล้วบอลข้ามออกหลังไปเลยครับเป็นโกลคิกขึ้นมาครับของเพื่อนตักครับ เล่นเร็วทันทีครับ อาร์มชิปข้ามฟ้ามาทางซ้ายเพื่อนตักเอาพักบอลไม่ค่อยดีครับตรงนี้แล้วโดนดักได้ครับ ให้มาสวยครับ 1-2 แล้วคืนอีกทีหนึ่งจี๊ด ดูครับจี๊ดกับจัดต้องจี๊ดโอ้โห เบิร์ด ให้ทะลุมาตรงกลางไม่ถึงครับอาร์ม แต่มาสวยแล้วทางขวาแล้วจะสวนกลับครับเปิดแล้วลูกนี้โอ้โห แม่โดนปลายมือผู้รักษาประตูครับ โอ้โหนี่ถ้าไม่ติดปลายมือนี่น่าจะหายไปแล้วครับ ไปมุมครับทางด้านซ้ายครับตัวผู้รักษาประตูแล้วเล่นเร็วครับเพื่อนตัก ไหลหลังมาจังหวะนี้จะหลบไม่ทะลุครับเตะทิ้งออกมาได้แล้วดูเกมสวนครับจี๊ดจะต่อส่งไม่ดีครับเอ้ายังได้ครับจัดโอ้โหเล็กกว่าครับแล้วมือไปดึงครับลูกนี้ผู้ตัดสินเห็นครับ
ไม่ผ่านครับแม่
เดี๋ยวดูสวนครับ
ใช่ครับสวนขึ้นมาทางด้านขวาลองยิงลูกนี้ยังติดครับ
โอ้แล้วจะเปลี่ยนตัวครับตอนนี้อาแล้วครับเอาเกียรติลงครับแล้วเปลี่ยนผู้รักษาประตูด้วยครับ โอ้โหเอาทางด้านจัดออกมาครับตอนนี้เอาผู้เล่นหมายเลข9นี่เป็นทางด้านเกียรติในศูนย์หน้าครับลงแล้วครับ แล้วก็เปลี่ยนผู้รักษาประตูด้วยครับตอนแรกนี่เป็นทางด้านท็อปครับตอนนี้เปลี่ยนอีกคนหนึ่ง FC Power เนี่ยเป็นอีกทีมหนึ่งที่เรียกว่ามีผู้รักษาประตูเยอะจริงๆครับคนที่ลงมาเป็นทางด้านกล้องครับผู้เล่นหมายเลข13ครับโอ้โห ก็เลยว่าโกแกจะเยอะไปไหนครับนะ FC Power เอ็นสั้นครับยัดลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ เล่นสั้นครับ ล็อกให้สั้นๆมาคมชิปมาลูกนี้ชันแลบยังได้อยู่ครับ FC Power เปลี่ยนแกนออกมาทางด้านขวาครับเบิร์ดจะให้ขนาดเส้นไม่ดีครับลูกนี้โดนดักได้ครับ ทิ้งยาวมาอาแล้วทางขวาโอ้โหจับแรกไม่ดีแล้วลูกนี้เตะทิ้งไปเลยครับ โอ้โหดูแม่เพื่อนต้องไปติวเลยครับ โกคิกเล่นสั้นๆครับ ทิ้งยาวมาชันแลบแล้วลูกนี้เกียรติสปินมา โอ้โหดูครับยังตกทิ้งออกมาได้ผู้สาวตู แม่ ล่าแล้วเตะทิ้งเลยครับยอมเสียไปลูกทุ่งครับ อาร์มเข้าขวามาเพื่อนยังไม่เติมจะไปเองไม่ผ่านครับแล้วโดนสวนครับคมให้ขนาดเส้นลูกนี้ออกข้างไปก่อนแล้วครับ เกมจะอยู่ในช่วงนาทีสุดท้ายแล้วสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับ ดูครับนำอยู่4-0เลยครับ FC Power ขึ้นทางขวามาเปิดคอข้ามฟากไม่ถึงครับเบิร์ดเช็ดมาคม เบิร์ด ขอสั้นๆเอาแล้วลูกนี้เล่นยากครับ ดักกลับมาได้ครับ FC Power โอ้โหเนี่ยดูครับไปดักบอลกลับมาได้เร็วครับ ขอสั้นๆครับ ทิ้งยาวมาสวยเลยครับจังหวะนี้เกียรติโอ้โหไม่จับบอลลงมาก่อนครับ ลูกนี้ก็เรียกว่า เป็นโกลคิกขึ้นมาแล้วเล่นเร็วครับโอ้ต้องตั้งเตะในกรอบข้างในครับ เล่นเร็วทันทีครับแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับ เดี๋ยวพักดื่มน้ำแก้เกมกันสักครู่เดียว